เหตุการณ์เกิดก่อนหน้าที่เร็กจะมาขวางพวกหมูป่าปีศาจไม่ให้เหยียบพวกไจโร พวกไจโรวิ่งหนีพวกหมูป่าปีศาจ ทันใดนั้น น็อป ซึ่งเป็นนักบวชได้สะดุดรากไม้ล้มได้รับบาดเจ็บ จึงทำให้พวกไจโรหยุดและคิดว่าน็อปและพวกเราคงถูกพวกหมูป่าปีศาจเหยียบแน่นอน และเมื่อคิดเช่นนั้น เร็กก็กระโดดถีบหมูป่าปีศาจไปหนึ่งตัว จึงทำให้พวกหมูป่าทั้งหมดหยุดชะงัก เมื่อเจโรเห็นเล็กก็คิดว่าเด็กที่อายุเท่ากัน กล้าที่จะเผชิญหน้ากับพวกหมูป่าปีศาจเขาช่างแข็งแกร่งนัก เมื่อเร็กเห็นน็อปซึ่งได้รับบาดเจ็บอยู่ จึงใช้ฮิวระยะไกลเพื่อรักษาน็อป เพราะถ้าเร็กขยับตัวก็อาจทำให้พวกหมูป่าปีศาจพุ่งเข้ามาโจมตีได้ และเมื่อฮิวให้กับน็อปเสร็จแล้ว พวกหมูป่าปีศาจก็กำลังจะพุ่งเข้ามาโจมตีเร็ก เร็กจึงใช้เวทโฮทรีซึ่งเป็นเวทเรียกเถาวัลย์ออกมาเพื่อจับพวกหมูป่าปีศาจไว้ไม่ให้ขยับ และพุ่งเข้ามาหาเล็กนั่นเอง น็อปก็จึงพูดกับจอมเวทสาวว่าไม่เคยเห็นเวทแบบนี้มาก่อนเลย และยิ่งไปกว่านั้น เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ร่ายเวทเลย จอมเวทสาว มินะพูดเสริมน็อป และเร็กก็ใช้เวท Lightning Beast ฟาดลงที่พวกหมูป่า ผลของเวททำให้เลือดของหมูป่าปีศาจเดือดจนทำให้พวกหมูป่าปีศาจตายลง และเป็นวิธีที่ทำให้วัตถุดิบไม่เสียหาย และสามารถขายได้อีก และเมื่อกำจัดพวกหมูป่าปีศาจเสร็จแล้ว เร็กจึงหันมายิ้มแห้งๆให้กับพวกเด็กๆ พวกเด็กๆก็เข่าอ่อนลงทันที เมื่อเห็นเล็กกำจัดพวกหมูป่าปีศาจเสร็จแล้ว ส่วนจอมเวทสาวมินะ มานาก็หมด เมื่อเร็กเห็นเช่นนั้น จึงใช้เวท Transfer Mana เพื่อถ่ายโอนมานาของตัวเองให้กับมินะทันที เมื่อจบจากพวกเด็กๆ เร็กก็ขอตัว และดึงกระเป๋าเวทออกมา เพื่อเก็บซากพวกหมูป่าปีศาจ ไจโรก็ค่อยๆเดินเข้ามาหาเร็ก และก็ขอบคุณเร็ก เรียกเร็กว่าลูกพี่ และขอเป็นลูกศิษย์เร็ก ในวันนี้เร็กก็ได้มีลูกศิษย์เป็นคนแรก และเร็กก็บอกว่าผมไม่ได้ต้องการลูกศิษย์ซะหน่อย